สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ กับครูจุ๊บแจงนะคะ วันนี้นะคะก็ ก้าวเข้ามาสู่วันสุดท้ายแล้วของสัปดาห์นะคะ ก็คือวันศุกร์ที่ 7 มกราคม 2565 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มบทเรียนในวันนี้นะคะ ขออนุญาตทวงถามตามงานกันก่อนนะคะ เพราะวันนี้ 7 มกราคมแล้วนะคะ เหลือเวลาอีกแค่เพียง 2 วันเท่านั้นนะคะ วันที่ 9 วันสุดท้ายที่เรามีนัดหมายที่จะส่งบท นะคะ ทำนองเสนาะอาขยานบทหลักของเราในหน้า 69 ค่ะ ตอนนี้ยังรออยู่นะว่าใครยังไม่ได้อ่านใครยังไม่ได้ท่องนะคะ รีบส่งมาให้เร็วที่สุดเลยนะ เพราะว่าคะแนนรอท่านอยู่แค่เพียง นิดเดียวเท่านั้นนะคะ มันไม่ได้ยากจนเกินไปนะลูกนะ เพราะเราเคยฝึกกันมาแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยเรื่องราวของเรานะคะ จะอยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำป.6 ของเราเหมือนเดิม แต่ได้เดินทางมาถึงบทที่ 5 แล้วค่ะ บทที่ 5 มีชื่อว่าศึกสายเลือดนั่นเองนะคะ ในบทนี้เนี่ยจริงๆค่อนข้างจะยาวเนื้อหานั้นจริงๆตอนนี้ใหญ่มากนะ แล้วก็ถ้ารวบรวมทั้งเรื่องนี้นะคะ ก็คือวันเดียวก็คงเล่าไม่หมดไม่จบไม่สิ้นนะคะ เพราะมันเป็นเนื้อหาของเรื่องราวที่มีชื่อว่ารามเกียรติ์ค่ะ รามเกียรติ์เนี่ยเป็นวรรณคดีที่มีที่มาจากประเทศอินเดียนะคะ หรือมีชื่อหนึ่งว่ารามายณะ นะคะ นั่นเอง โอเค มาดูกันนะคะ ว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะ ในตรงนี้นะคะ เขาก็เริ่มต้นบทนะคะ บทของวรรณคดีมาด้วยการเขียนจดหมายถึงเพื่อนรักของเขานะคะ ก็คือชาลีได้เขียนถึงผมแกละเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เขาบอกผมแกละว่ามันเป็นวันที่สดใสมากๆเลยนะคะ เพราะเขามีความสุขที่จะ บอก กับคนอื่นว่าเนี่ยการเป็นกวีเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ เราจะต้องจินตนาการเรื่องราวนะคะ แล้วก็สามารถสร้างความคิดคำนึงออกมาได้นะคะ สร้างตัวละครที่มีความโดดเด่นโลดแล่นอยู่ในวรรณคดีค่ะ และที่สำคัญก็คือเวลาที่สร้างตัวละครมาแล้วเนี่ย เราจะทำให้คนอ่านนั้นเกิดการจินตนาการออกไป ตามความคิดของแต่ละคนนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เขาถามว่าจะเชื่อไหม อันนี้คือเขาถามผมแกละเนาะว่าเธอจะเชื่อฉันหรือเปล่า ถ้าตอนนี้ฉันเนี่ยจินตนาการว่า มีเรื่องยิ่งใหญ่เรื่องหนึ่งแต่บอกก่อนว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะ เพราะเดี๋ยวนี้ฉันไม่ได้คิดอะไรเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ คอมพิวเตอร์นั้นมีความ ที่ฉันชอบเล่นมันก็ยังจริงอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าการเล่นนั้นยังต้องแบ่งเวลาให้เหมาะสมนะคะ เพราะฉันได้แบ่งเวลาส่วนหนึ่งนั้นมาใช้ในการอ่านวรรณคดีด้วยค่ะ เขาบอกอีกว่าฉันเนี่ยตอนนี้ฉันโตแล้ว แล้วฉันก็อยากจะคิดทำสิ่งที่มันแปลกแล้วก็แตกต่างจากคนอื่น นั่นก็คือการคิดเกมคอมพิวเตอร์ขึ้นมาสักหนึ่งเกมค่ะ ซึ่งนำตัวละครที่สำคัญจากวรรณคดีแต่ละเรื่องเนี่ยมารวบรวมกันนะคะ เป็นตัวละครในเกมด้วยนะ แต่ว่าเขาบอกว่าจะรู้สึกตื่นเต้นกับความคิดของตัวเองมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นไปได้จริงๆนะคะ ถ้าเอาแบบรวบรวมตัวละครที่เขาได้เรียนรู้มาตั้งแต่ป.4 เนาะป.4 ก็อย่างหนึ่งป.5 ก็อย่างหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะอ่ะป.4 นี่เขารู้ในเรื่องเกี่ยวกับหอยสังนะคะ หอยสังเนาะก็ ไม่ใช่ป.4 ป.5 แล้วเนาะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับสุสาครสินสมุทรนะคะ รู้เรื่องราวกับทศกัณฐ์เนาะพญาครุฑต่างๆเนาะก็ นอกจากนี้ก็ยังมีขุนแผนนะคะ ที่เราเพิ่งเรียนกันไปล่าสุดเนาะและก็ในบทนี้ค่ะหนุมานชาญสมรนะคะ ลิงเผือกของเรานั่นเองค่ะ ทุกตัวละครนั้นมีการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็มีอะไรที่น่าตื่นเต้นซ่อนอยู่ และสอดแทรกสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของตัวละครแต่ละตัวค่ะ ตัวอย่างเนาะถ้าสมมติพูดถึงขุนแผนเนี่ยเราก็จะเห็นความเจ้าชู้ แต่ก็มีความเก่งกาจใช่ไหมคะ ถ้าบอกว่าคิดถึงหอยสังนะคะ หรือสังทองจะเห็นความกตัญญูของเขาที่มีต่อมารดานั่นเองนะ อ่ะมาต่อกันนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็บอกว่าเขาเกิดแรงบันดาลใจแบบนี้เนี่ยมาจากการที่เขาได้ทำกิจกรรมช่วยกันอ่านวานมาฟังนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมของชมรมคนรักวรรณคดีนะคะ เขาบอกว่าซึ่งบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันไอเดียมันบรรเจิดมันปิ๊งมาก เพราะว่ายอดกับเกรียงไกรเนี่ยต้องนำเสนอวรรณคดีให้เพื่อนฟังนะซึ่งยอดเขาบอกเลยว่าเรื่องที่เขาเอามาเล่านะมันค่อนข้างจะยาวมากนะคะ ดังนั้นจะต้องมีการช่วยกันทั้งสองคนเล่าคนเดียวนั้นไม่สามารถจะเล่าได้ดี จึงขอให้เกรียงไกรมาช่วยด้วยนะคะ ซึ่งก็ไม่มีใครคัดค้านเลยเนื่องจากว่าสองคนนี้เขาเข้าขากันดีอยู่แล้วนะ ถ้าทำอะไรคู่กันนั้นมันจะออกมา perfect นะคะเขาก็ไม่มีปัญหานะ นัดกันมาอ่านตามวันและเวลาที่กำหนดค่ะ แต่ในวันนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความแน่นขนาดเป็นพิเศษ เนื่องจากว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเขาไม่ได้เพียงแต่อะไรนะช่วยกันอ่านวานมาฟังเดี๋ยวเขาไปวานมาฟังจริงๆ เพราะว่าเขาได้ไปเชิญชวนนะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยมาร่วมรับฟังการเล่าวรรณคดีของเขา โดยที่ทำป้ายประกาศแบบปิดโฆษณาไปทั่วโรงเรียนเลยนะว่าเชิญพบกับสุดยอดวรรณคดีไทยรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อพระรามนะคะ เมื่อพ่อกับลูกต้องมาสู้กันอย่างดุเดือดนะ แล้ว เมื่อสายเลือดเดียวกันเนี่ยความกตัญญูนะคะ จะมาปะทะกันถ้าเป็นคุณนั้นจะเลือกฝ่ายไหนระหว่างสายเลือดกับความกตัญญูของคนที่เลี้ยงมานะคะ ก็ไปหาคำตอบกันได้ในช่วยกันอ่านวานมาฟังครั้งที่ 4 เนาะก็คือโฆษณาแบบ อย่างกับจะไปแสดงละครอย่างนั้นแหละนะคะ ครั้งนี้ก็เลยมีความสมบูรณ์แบบแล้วก็มีสีสันที่ ค่อนข้างจะดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ นะนอกจากนี้เนี่ยเขามีการใช้คำที่ค่อนข้างอลังการงานสร้างนะ เช่นคำว่ามีการสับประยุทธ์ครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างการปะทะกันระหว่างความรับผิดชอบนะคะ ความเข้าใจผิด แล้วก็การต่อสู้ระหว่างคนที่มีสายเลือดเดียวกันค่ะ ดังนั้นนะคะวันนี้นะเราจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับรามเกียรติ์นั่นเองตอนนี้ที่มีชื่อว่าศึกไมยราพนะคะ แต่ว่าในวันนี้อาจจะยังไม่เข้าไปสู่เนื้อหาเนาะเอามาแตะๆกันแค่ตัวละครให้พอรู้จักก่อนเนาะ เขาบอกว่าอันนี้คือเขาเล่าเกริ่นนำนะคะในเนื้อเรื่องว่าพญายักษ์ตนหนึ่งเนี่ยมีชื่อว่าไมยราพนะคะไมยราพได้ไปช่วยทศกัณฐ์นะคะ รบกับพระรามแล้วก็พระลักษณ์ซึ่งพระรามนั้นรู้ล่วงหน้าแล้วว่าไมยราพนั้นจะจับตัวเองไปเมืองบาดาลค่ะ ก็เลยมีการวางทหารยามอารักขาอย่างแข็งขันนะหนุมานเองก็ได้อาสาเช่นกันเนรมิตกายให้ตัวใหญ่เท่าจักรวาลเลย เท่าเขาจักรวาลแล้วก็อมพลับพลาที่ประทับของพระรามไว้นะคะพลับพลาแปลว่าอะไรลูกคำราชาศัพท์ แปลว่าที่ประทับชั่วคราวนะคะ ที่พักชั่วคราว แต่ปรากฏว่าไมยราพเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเก่งกาจในเรื่องของการสะกดทัพนะคะ เขาก็ใช้อุบายหลอกทหารวานรพระรามให้เข้าใจผิด แล้วก็ใช้ยานั้นเป่า เพราะเขามีกล้องสัพยาที่เป่าแล้วแบบ วางยาได้นะคะ ทหารทั้งกองทัพก็หลับไหลหมดเลยนะคะ แล้วรวมถึงหนุมานซึ่งอ้าปากค้างไว้อยู่ด้วยนะ แล้วก็พาพระรามเนี่ยลงไปขังไว้ที่เมืองบาดาลนะพอพวกทหารตื่นมาก็ ไม่ทันการแล้วนะคะ ก็เลยให้หนุมานนั้นออกไปตามหา นะพอหนุมานไปตามถึงเมืองบาดาลเนี่ย ก็ฝ่าด่านอันตรายต่างๆเข้าไปมากมายนะคะ แล้วได้ไปพบกับมาชานุ ซึ่งทำหน้าที่เป็นยามรักษาการด่านขั้นในด่านชั้นในนะคะ จากนั้นทั้งสองคนก็มีการได้ต่อสู้กันเกิดขึ้นค่ะ ตรงนี้ก็คือเล่าแบบร้อยอะไรนะจำได้ไหมร้อยแก้วหรือร้อยกรองเล่าไปเฉยๆเราเรียกร้อยแก้วนะคะเล่าไปเรื่อยๆเดี๋ยว ในครั้งหน้านะมันจะมาในแบบของร้อยกรองแล้วนะคะเราจะอ่านเป็นทำนองแบบ ชัดเจนมีการแบ่งวรรคแบ่งตอนที่นะคะสนุกสนานเนาะอ่ะมาดูว่านะคะ ในท่อนนี้เนี่ย เขาก็นี่ให้ภาพประกอบนะคะนี่คือภาพที่หนุมานนั้นทำตัวใหญ่เท่าเขาจักรวาลแล้วก็อมพลับพลาที่ประทับไว้นะจะเห็นได้ว่าหนุมานนั้นมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนะคะก็คือสามารถแปลงกายให้ตัวใหญ่โตได้นะแต่ก็หลับอยู่ดีเห็นไหมล่ะว่าหลับตาปีเลยก็คืออุ้มไปได้ง่ายดายแม้จะตัวใหญ่แค่ไหนก็ตามนะคะก็ไม่ใช่ว่าจะสามารถที่จะปกป้องดูแลพระรามได้เสมอไปนะคะ อ่ะเรามาแนะนำตัวละครกันนะคะรู้เรื่องมาพอเกริ่นนำแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเล่าในแบบที่เป็น ท่อนๆนะคะเป็นร้อยกรองกันบ้างนะตัวละครสำคัญที่ปรากฏใน รามเกียรติ์ตอนศึกมายราบนี้ก็มีนี่ตัวเอกของเราเลยก็คือหนุมานค่ะหนุมานนะครูให้ภาพมาในรูปลักษณ์ที่ ต่างๆกันออกไปนะคะหนุมานเนี่ยเขามีผิวกายเป็นผิวเผือกนะคะก็คือออกขาวๆเผือกๆอย่างนี้เนาะแล้วเขาก็มีกุณฑลก็คือต่างหูนะคะขนเป็นเพชรเขี้ยวเป็นแก้วนะคะอันนี้เป็น ตัวลักษณะของเขานะคะของตัวหนุมานเลยที่ไม่เหมือนใครความสามารถพิเศษที่นอกจากจะทำกายให้ใหญ่ได้แล้วเนี่ยเขาก็สามารถทำให้หางยาวได้ด้วยนะคะแล้วไม่พอสามารถหา เป็นดาวเป็นเดือนนะคะแล้วก็มีอิทธิฤทธิ์เวลาที่แสดงฤทธิ์เดชเนี่ยหน้าเนี่ยจะกลายเป็นสี่หน้านะสี่หน้าในแบบตั้งขึ้นไปนะลูกนะไม่สี่หน้าเรียงกันอย่างนี้เป็นพืชนะไม่ใช่นะแล้วก็มีมือเนี่ยอีก8มือนะคะไม่แพ้ทศกัณฐ์เลยที่มี10หน้า20มืออันนี้ก็มี4หน้า8มือนะคะอาวุธที่หนุมานใช้ประจำกายก็คือตรีเพชรนั่นเองนะคะนอกจากนี้เนี่ยประวัติโดยย่อของหนุมานนั้นเป็นลูกของนางสวาหะนะคะกับพระพายนางสวาหะเนี่ยนะคะก็ยืนตีนเดียวเหนี่ยวกินลมอยู่ตรงบริเวณเชิงเขาเพราะว่านางนั้นได้โดนคำสาปค่ะจาก พ่อนะคะจากพ่อจากแม่เนาะที่เป็นฤาษีแล้วไปหลอกไงก็คือไปพูดจาที่แบบทำให้เขารู้สึกโกรธก็เลยสาปนางให้ยืนไว้อย่างนั้นน่ะจนกระทั่งพระพายนะคะได้ พัดเอาอาวุธนะคะของพระอิศวรเนี่ยมาเข้าไปสู่ปากนางนะเข้าไปแล้วไปปุ๊บก็ตั้งท้องออกมานะคะท้องเบลเลอร์เบล่าเนาะเป็นหนุมานนะคะซึ่งอายุครรภ์นั้นไม่เท่าคนทั่วไปปกติคนเราเนี่ยท้องก็จะอยู่ที่9เดือน แต่นะคะหนุมานนั้นท้องนั้นอยู่ที่30เดือนค่ะโอ้โห2ปีกว่าเลยทีเดียวยืนกันแบบเต็มที่นะคะพอออกมาปุ๊บก็มีความ โตเลยอะลูกไม่ได้เป็นเบบีทารกอยู่นะคะโตเลยแล้วก็ออกมาแบบมีความสามารถพิเศษมากมายนะคะหนึ่งใน ความสามารถพิเศษหลายๆอย่างนั้นนอกจากจะตัวใหญ่หางยาวแล้วเขายังเป็นอมตะด้วยเพราะพ่อเขานั้นเป็นพระพายนะคะพระพายคือลมนั่นเองที่พัดมาให้เราเย็นสบายหนุมานนั้นได้ความ เป็นอมตะนี้มาจากพ่อของเขาก็คือพรพิเศษนี้ถ้าเขาตายนะคะเมื่อไหร่ เนาะตายแอกซีไงแก่ แต่ถ้าลมพัดมาต้องผิวกายเขาก็จะฟื้นคืนชีพได้ค่ะไม่มีวันตายพูดง่ายๆเป็นอมตะเนาะอยู่ตลอดไปอยู่ตลอด เวลาไปเลยนะจ๊ะทีนี้นะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ มีอิทธิฤทธิ์อื่นๆอีกไหมนอกจากที่มองเห็นเนี่ยนะคะก็คือการ อาวุธวิเศษแล้วนะคะผิวกายที่ไม่เหมือนใครแล้วนะมีพ่อแม่ที่แปลกประหลาดด้วยนะคะการท้องก็พิเศษเขาออกมาในวันอังคารนะหนุมานเกิดวันอังคารแล้วก็ปีขานนี้เองปีเดียวกับเราเลยนะคะปีเดียวกับเราตอนนี้เลยใช่ไหมคะ เดือน3วันอังคารนะคะปีขานเนาะทีนี้เขามี ความฉลาดเฉลียวนะคะผิดกับลิงตัวอื่นๆที่ไม่ได้มีความพิเศษแบบเขานะคะเขาฉลาดแล้วก็มีสติปัญญาที่หลักแหลมมากนะคะช่างคิดช่างแก้ปัญหาวางอุบายต่างๆได้แยบยลเนาะนอกจากนี้เนี่ยตัวหนุมานเองเนี่ยก็มีความเจ้าชู้ตามภาษาผู้ชายปกตินะคะด้วยอ่ะทีนี้นะอะไรอีกที่ยังไม่ได้เล่าให้ฟังนะคะหนุมานนะก็ มีภรรยาหลายคนนะคะหนึ่งในนั้นก็คือเดี๋ยววัน ในตอนนี้เราจะกล่าวถึงลูกของหนุมานคนแรกเลยก็คือมัจฉานุนะคะว่ามัจฉานุเป็นใครเนาะ อ่ะ ป่ะเราไปกันต่อดีกว่านะคะ หนุมานก็มีเรื่องราวประวัติคร่าวๆที่ทำให้เราพอรู้จักประมาณนี้นะคะ และที่สำคัญก่อนที่เขาจะมาเป็นทหารของพระรามได้เนี่ยเขาก็เป็นลิงซุกซนทั่วไปนี่แหละจนไปทำสวนพระอุมานั้น พังพิราบนะคะพังพินาศราบเป็นหน้ากลองไปก็เลยนางก็เลยสาปให้เป็นลิงจ้อยนะคะไม่มีอิทธิฤทธิ์ใดๆนะจนกว่าจะได้พบพระรามนั้นลูบศีรษะไปจนถึงหาง3ครั้งนะคะก็จะพ้นคำสาปแล้วก็ให้ถวายตัวเป็นทหารของพระรามค่ะ อ่ะต่อนะคะตัวละครต่อไปก็คือมัจฉานุนะคะมัจฉานุเนี่ยเป็นลูกของ หนุมานนะคะเป็นลูกชายนะแท้ๆเลยนะแม่นะของมัจฉานุก็คือนางสุพรรณมัจฉานะนางเป็นปลานะ นางเป็นปลากับคนเป็นลูกครึ่งอารมณ์ก็คือนางเงือกนั่นเองนะคะมัจฉานุก็เลยมีความเป็นครึ่งลิงครึ่งปลานะด้านบนตัวร่างกายก็จะเป็นลิงแต่ส่วนหางก็จะเป็นปลานะคะอาศัยอยู่ในน้ำได้ด้วยเพราะว่าเป็นลูกครึ่งเนาะนะคะเขาก็มี ได้กำเนิดเกิดมาจากนางสุพรรณมัจฉากับ หนุมานแล้วก็ได้มาเป็นบุตรบุญธรรมนะคะของไมยราบนะดูแลรักษาด่านทหารชั้นในนะคะไว้นะมีความกตัญญูต่อผู้ที่เลี้ยงดูมาแต่ก็บางครั้งก็จะต้องทำตามหน้าที่ของความถูกต้องเนาะนะคะมัจฉานุก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเขาเรียกว่าความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะคะไม่ใช่ ความรักต่อครอบครัวจนลืมในสิ่งที่ถูกต้องไปนะคะอ่ะมาดูตัวละครต่อไปกันเลยค่ะ ไมยราบนะคะไมยราบเนี่ยเป็นยักษ์ตนหนึ่งที่มีกายสีม่วงอ่อนนะ ไมยราบเนี่ยมีความเป็นยักษ์ที่ดุร้ายโหดเหี้ยมพอสมควรนะคะแล้วก็มีน้องสาวหนึ่งคนชื่อว่านางพิรากวนนะนางพิรากวนมีลูกชายด้วยนะคะก็คือวัยวิกแต่ไมยราบนั้นไม่มีนะมีแต่บุตรบุญธรรมก็คือมัจฉานุนั่นเองนะคะไมยราบเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการสะกดทัพให้หลับไหลนะแล้วก็มีอุปกรณ์วิเศษก็คือไอ้เครื่องเป่าของเขาอะเครื่องสัพยาอาวุธของเขาเนี่ยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีวิชาอาคมอื่นๆด้วยนะคะหนึ่งในนั้นเขาจึงคิดค้นวิธีการที่จะไม่ทำให้ตัวเองนั้นต้องตายง่ายเนาะเพราะว่าเป็นคนที่อุตส่าห์เกิดมาทั้งทีมีวิชาอาคมก็ต้องโชว์กันซะหน่อยนะคะซึ่งเอาดวงใจของตัวเองนั้นไปถอดเก็บไว้ในแมลงภู่เนาะแล้วก็ให้แมลงภู่นั้นอยู่ในเขาตรีกูฏด้วยนะเพื่อจะได้ไม่ให้มีใครมาจับต้องแมลงภู่นั้นไปทำลายได้ง่ายๆเพราะนั่นคือดวงใจของเขานั่นเองค่ะอ่ะก็เป็นหนึ่งในผู้ช่วยทำสงครามของทศกัณฐ์นะแต่ว่าผลของเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวคราวหน้าจะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะ อ่ะตัวละครสุดท้ายนะคะที่อยากให้รู้จักก็คือ นางสุพรรณมัจฉาค่ะนางสุพรรณมัจฉาเนี่ยเป็นลูกของทศกัณฐ์นะเป็นลูกสาวของทศกัณฐ์เลยนะแล้วก็มีความเป็นลูกครึ่งก็คือนางเงือกระหว่างคนกับปลาเนาะเรื่องนี้ลูกผสมจะค่อนข้างเยอะนะลูกนะ นางก็มีความสะสวยนะคะและก็ได้ช่วยพ่อทำสงครามด้วยในแบบของนางเอ๊ะเป็นผู้หญิงจะทำสงครามยังไงทำได้นะคะนางได้ใช้วิธีการ ช่วยชักชวนบริวารเหล่าปลาเนี่ยมาทำลายก้อนหินที่หนุมานและพรรคพวกเนี่ยกำลังถมถนนนะคะเขาเรียกว่าหนุมานจองถนนนั่นแหละ เอาก้อนหินใส่ลงไปในมหาสมุทรจนเป็นทางเดินที่จะไปถึงเมืองลงกาได้เร็วที่สุดนะคะนางก็ไปช่วยแต่ช่วยไปช่วยมาตกเป็นภรรยาของหนุมานซะงั้นนะคะก็เรื่องราวตรงนี้ก็ไม่เล่าให้ฟังแต่รู้ที่แน่ๆก็คือนางได้ ลูกชายหนึ่งคนนะคะก็คือมัจฉานุนั่นเองนะแล้วก็นางก็ไปสำรอกเอาไว้ที่ริมฝั่งเพราะว่านางกลัวทศกัณฐ์จะรู้ว่ามัจฉานุนั้นเป็นลูกของนางกับ หนุมานนะคะก็เลยไปทิ้งลูกเอาไว้ตรงริมฝั่งแล้วมายราบก็นำไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมนั่นเองค่ะอ่ะ ก็จบเรื่องราวของวันนี้ไปนะคะ ด้วยการแนะนำตัวละครทั้งหมด 4 ตัวนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวละครในเรื่องนี้มีเยอะมากนะ แล้วก็อยากให้เราไปรู้จักกันนะคะ นักเรียนแค่พิมพ์คำว่ารามเกียรติ์และเดี๋ยวทุกอย่างจะขึ้นมามากมาย ให้เราไปได้ศึกษาค้นคว้ากันล่วงหน้าได้ก็ได้เลยนะคะ แล้วเราจะได้มาพูดคุยกันได้อย่างสนุกสนานยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องลากันไปก่อน ใครยังไม่ได้ส่งงานยังทวงอยู่นะจ๊ะ ใครยังไม่ได้ตอบคำถามเขียนเมื่อวานไปเขียนด้วย เพราะวันนี้คุณครูไม่มีการบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไปเคลียร์งานให้หน่อยนะ อ่ะ วันนี้นะคะต้องลากันไปก่อนแล้วนะ แล้วพบกันนะคะ ในรูปแบบออนไซต์เนาะหรือจะเรียนออนไลน์ต่อไปยังไงก็รอติดตามความเคลื่อนไหวกันอีกทีนะ แล้วเดี๋ยวจะแจ้งข่าวสารผ่านช่องทางต่างๆไปนะคะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ